ครับผม ก็สำหรับ ตัว Digital Readout นะครับ ยี่ห้อ Sino ตัวเป็นหน้าจอ แอล ซี ดี นะครับ ขนาด เจ็ด นิ้วมีสีนะฮะ เราก็จะมา ทำให้ดูว่าจะตั้งค่าพารามิเตอร์หรือเซตค่ามันยังไงนะครับ นะครับ ก็จะมีที่ด้านหลังจะมีสวิตช์เปิดปิดอยู่นะครับ ก็คือเวลาเซตค่าเนี่ยปุ่มนี้ก็จะเอามาใช้รีเซ็ตด้วยนะครับ เเราจะปิดข้างหลังนะครับ และขณะที่เราเปิดเนี่ยกดปุ่มจุดเนี่ยค้างไว้ นะครับ สักครู่เดียวก็จะเข้ามาที่โหมดตั้งค่า นะครับ ตัวตั้งค่านี้ อย่างจะมี System หนึ่ง System สอง แล้วก็ System สาม นะครับ เรามาดูที่ System หนึ่ง นะครับ ตัว System ตัวนี้นะฮะ ตัวช่องตัวนี้จะบอกว่าจะใช้ Display นะฮะที่ X Y หรือ Z นะครับ ว่าจะใช้กี่แกน อย่างเช่นก่อนหน้าที่ผมจะเข้ามาโปรแกรมนี้ ตัว Display มันจะโชว์ที่ X และ Y แต่ไม่ได้โชว์ Z อยู่นะครับ ถ้าผมต้องการให้โชว์ Z ด้วย นะครับ เช่นไปติดกับ Milling สาม แกน หรือเครื่องกลึงสามแกนต้องใช้ สาม แกน ก็ต้องโชว์ สาม แกนนะครับ ผมก็จะมาเปิดตรงนี้ นะครับ เดี๋ยวผมลองออกไปเมื่อยืนยันนะฮะ ยืนยันแล้วก็กด yes ออกไป เห็นไหมฮะ หน้าจอจะโชว์ X Y Z นะครับ แล้วถ้าเกิดว่าต้องการ นะครับ ใช้ ตัว Display แค่แกนเดียวนะฮะ เวลาเข้าตั้งค่าก็คือเราต้องกดปุ่มจุดค้างไว้ เราก็แก้ตัวนี้นะครับเป็นหนึ่งแกน นะครับ แล้วก็กดยืนยันออกมาตัว Display ก็จะโชว์แค่แกนเดียวสำหรับงานที่ใช้แค่แกนเดียวนะฮะ บอกระยะทางที่แนวแกนเดียวนะครับ นะครับ แบบนี้นะฮะผมลองเข้าไปที่ตั้งพารามิเตอร์ setting ใหม่ นะ ตรงนี้จะเป็นการตั้งภาษาจะมีภาษาปัจจุบันจะมีภาษาจีนกับอังกฤษอยู่ถ้า มีโอกาสได้อัปเดต ภาษาไทยเข้าไปผมก็ จะ อัปเกรดเข้าไปนะฮะถ้ามีมีมีภาษาไทยเข้ามาเมื่อไหร่นะครับ ตัวนี้สำหรับเลือกนะครับว่าจะเป็นเครื่องจักรประเภทไหน นะครับเป็นเครื่อง milling กลึง หรือเจียนะฮะมีอยู่สามประเภทนะฮะ มี milling นะครับมีเครื่องกลึงมีเครื่องเจีย แล้วก็มีเครื่องกลึงนะครับสำหรับให้เราตั้ง พารามิเตอร์นะครับ ตัวนี้นะครับ ซึ่งถ้าสมมุติเราอยู่ในโหมดของ milling ปุ่มต่างๆ ฟังก์ชันต่างๆ ก็จะสัมพันธ์กับตัวงานของ milling แต่ถ้าเกิดว่าเราอยู่ในโหมดของเครื่องกลึง เครื่องเจีย ปุ่มต่างๆ ที่ใช้สำหรับเครื่องเจียก็จะเปิดขึ้นใช้งานนะครับ ปุ่มที่ไม่มีในฟังก์ชันเครื่องเจียก็จะไม่ได้เปิดใช้งาน จะไม่ได้ถูกตั้งเปิดเพื่อเปิดใช้งานนะครับ หรือว่าถ้าผมเป็นเครื่องกลึงนะครับ ปุ่มต่างๆที่เกี่ยวกับเครื่องกลึงก็ทำงาน และปุ่มที่ไม่เกี่ยวกับเครื่องกลึงก็จะหยุดทำงานนะครับนะครับ ผมขออนุญาตตั้งเป็น milling ไว้ก่อนนะครับ ตัว angle สามร้อยหกสิบ แล้วก็ angle model เนี่ย model เนี่ยตัวนี้ผมขอข้ามไปเลยนะฮะ มาที่ตัวตั้งเสียงว่าจะเป็นเสียงเปิดหรือปิดนะฮะนะครับนะครับ จะปิดเปิดเสียง แล้วตัวนี้ก็คือความสว่างของตัว display หน้าจอนะครับ ก็นี่ฮะ ปกติค่าโรงงานจะตั้งมาที่ แปดสิบ นะครับ นะครับผม ก็ถ้าสว่างน้อยไปก็อาจจะตั้งมาที่ เก้าสิบ หรือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยก็ได้ครับนะฮะ ตัวนี้ก็เป็นสเกลของ Z นะครับ standard มันก็อยู่ที่ สองจุดห้า นะครับ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นพักหน้าจอ ตัวพักหน้าจอหลังจากที่ไม่ใช้งานนะสามสิบนาทีนะครับ หรือว่าเปิดค้างไว้เลยไม่ไม่พักครับ หรือว่าหกสิบนาทีนะครับ เก้าสิบนาที หนึ่งร้อยยี่สิบนาที หรือก็สามสิบนาทีหรือครึ่งชั่วโมงนั่นเองนะฮะ อยู่ที่ว่าถ้าเกิดไม่ใช้งานตัวเนี้ย หน้าจอเขาก็จะทำการเข้าโหมด sleep เหมือนหน้าจอคอมพิวเตอร์เรานะฮะ แตะปุ่มไหนเขาก็เปิดขึ้นนะครับ ตัวนี้ก็คือ baud rate ก็จะเป็นเกี่ยวกับ พี แอล ซี นะฮะที่การเชื่อมต่อกับตัวตัว พี แอล ซี ต่างๆนะครับ interface กับภายนอกนะฮะแล้วตัวนี้ก็คือการคืนค่าโรงงานนะครับที่ System สอง จะอธิบายจะมีมีให้เราตั้งนะครับ เช่นตรงนี้ก็จะเป็นปกติเราใช้ X Y Z อยู่ ถ้าบางประเทศก็จะใช้ A B C นะครับ หรือว่าเป็น U V W นะครับ หรือ Z หนึ่ง สอง สาม X อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ อยู่ที่ว่าประเภทที่เราใช้งานให้เหมาะสม หรือว่าง่ายต่อการจำนะครับ ตัว exit type เนี่ย ก็จะเป็นเกี่ยวกับว่าประเภทของตัวแกนนะฮะ บางทีเรามีเป็นแกนโรเตอร์หรือเป็นแกน encoder ที่เป็นกลมๆนะฮะ เราก็ต้องแก้ตัวนี้ให้เป็นตัว encoder แล้วก็ใส่ค่าเพาเข้าไปนะครับ หรือเป็น linear เราก็ใส่ค่าสเกลว่ามันเป็นสเกลกี่ resolution กี่ไมครอนอย่างนี้นะฮะ อันนี้ตัวทิศทางทิศทางก็คือสมมุติว่าเราปกติแล้ว ถ้าติดตั้งในลักษณะปกติด้านด้านขวาก็จะเป็นบวกด้านซ้ายก็เป็นลบนะฮะเข้าก็จะเป็น บวกออกก็เป็นลบนะฮะแต่ว่าในทิศทางที่บางทีคือบางเครื่องที่ต้องติดแบบ กลับหน้ากลับหลังตะแคงข้างตะแคงซ้ายเพื่อจะให้สเกลมันอยู่ในพื้นที่ ที่สะดวกในการติดตั้งแล้วสะดวกในการเคลื่อนที่ด้วย ทำให้บางทีต้องกลับหน้าอย่างเงี้ยครับซึ่งทิศทางจากที่ปกติไปขวามันก็จะไปซ้ายเราใช้ฟังก์ชันนี้ นะครับเพื่อ อให้หน้าจอเขาบอกว่าเป็นเป็นตัวเลขกลับด้านหรือไม่กลับด้านนะครับถ้ามันกลับด้านอยู่เราต้องการกลับคืนก็กดให้กลับด้านตัวนี้ นะครับกลับทิศทางนั่นเองครับก็คือตัว reverse หรือว่าตัว direction ตัวนี้นะครับ ตัว resolution ก็คือแกนเองนะฮะแกนที่เราใช้สมมติว่าเราใช้แกนห้าไมครอนเราก็ต้องตั้งตรงนี้เป็นห้าไมครอน นะครับเพื่อให้มันอ่านตรงกับ display เราใช้ แกนกี่ไมครอนนะฮะถ้าเราใช้แกนห้าไมครอนเราก็ตั้งตรงนี้เป็นห้าไมครอนให้มันสอดคล้องตัวเลขมันก็ได้อ่านตรงนะครับถ้าเราใช้แกนหนึ่งไมครอนต้องแก้ตัวนี้ฮะ เป็นหนึ่งไมครอนอย่างเงี้ยนะครับ อ่าเป็นหนึ่งไมครอนถ้ามีแกนสองไมครอนเราก็ต้องตั้งตรงนี้เป็นสองไมครอนแกนเราสิบไมครอน เราก็จะมาตั้งตัวนี้เป็นสิบไมครอนนะครับ นะฮะหรือว่าเป็นยี่สิบไมครอนหรือมี ศูนย์จุดศูนย์ห้า ไมครอนอีกนะฮะ ศูนย์จุดหนึ่ง ไมครอนอีก ศูนย์จุดสอง ไมครอน ศูนย์จุดห้า ไมครอน หนึ่ง ไมครอน นะครับแล้วก็ standard ที่เราตั้งไว้ก็คือห้าไมครอน นะตัว combine ก็คือ น่าจะรวมแกนนะครับต้องรวมแกนบางที แกน x กับแกน y บวกกันนะครับรวมกันอะไรอย่างเงี้ยครับ นะครับ เอ่อต่อมาที่ system สามก็คือตัว ตัวเอ่อ test ตัว test มาตรฐาน นะครับตัว test มาตรฐานของ ของของ ของ การรวมแกนนั่นเองนะฮะ นะครับว่า จะใช้งานประเภทแบบไหนนะครับการรวมแบบไหนนะฮะให้เขาอ่าน เมื่อเสร็จแล้วก็กด back ตัวนี้ฮะแล้วทำการยืนยันว่าต้องการ save parameter ด้วยการกด yes เข้าไป นะครับหลังจากนั้นจอก็ตั้งเรียบร้อยแล้วอันนี้ผมตั้งไว้หนึ่งแกนอยู่แล้วก็เป็น milling อยู่แต่ผมขออนุญาตตั้งกลับมาที่สามแกน ก็ได้เห็นตัวเลข เยอะๆดีนะฮะก็ได้ชัดเจนดีนะครับ สอง สาม enter แล้วผมก็กดยืนยันเข้าไป save นะฮะ จะเห็นว่า ตัวพารามิเตอร์ ตั้งง่าย ตั้งง่ายนะครับ เรามีคำอธิบายชัดเจน ซึ่งก่อนหน้านี้จะเป็นจอแบบ แอล อี ดี เนี่ย เราจะต้องใช้รหัสใช้โค้ดเข้าไป นะครับ ตอนนี้ไม่ต้องเราเห็นเลย เห็นเป็นว่ามีเมนูคำสั่งอยู่ มีค่าที่บอกอยู่ สถานะอยู่ ซึ่งง่ายต่อการตั้งนะครับ ในหน้าปกติตอนนี้ที่ผมตั้ง milling ไว้ก็จะโชว์สถานะว่าเป็นเครื่อง milling อยู่นะครับ ในค่า ตัวนี้ก็จะเป็น โชว์ scale absolute อยู่ แล้วก็หน่วยเป็นมิลนะฮะ แล้วก็มีบอก tool ด้วยนะครับ แล้วก็มีโน้ตด้วยนะครับ เอ่อแล้วก็จะมี F key เนี่ย จะบอกว่าให้ ตั้งค่า tool ยังไง นะครับ หรือเคลียร์ตัว ยู ซี เอส ยังไงได้นะฮะ เคลียร์ ยู ซี เอส ก็คือ ยู ซี เอส ก็คือโปรแกรม โปรแกรมที่เหมือนกับว่างานหนึ่งตัว สองตัว สามตัว ห้าตัวเนี่ย ผมน่าจะ มันน่าจะมีอยู่ ห้าร้อย โปรแกรมนะฮะ เดี๋ยวผมลองดู อ่า ห้าร้อย โปรแกรมจริงๆด้วย เลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็ได้ครับ นะครับ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงไปที่เท่าไหร่ หรือว่าจะใส่โปรแกรมก็ได้ เช่น ยู ซี เอส แล้วก็ใส่ตัวเลขเลย โปรแกรมที่ ห้าสิบ enter เข้าไปอย่างเงี้ยฮะ มาที่โปรแกรมแล้วก็แยกสีให้ สมมุติว่าเราเข้าอยู่ที่โปรแกรมเนี่ย ในสัญลักษณ์ use โปรแกรมเนี่ย นะครับ เอ่อ ตัวตัวเลขเขาจะเป็นสีแดง แต่ถ้าเป็น absolute จะเป็นสีเหลืองนะครับ absolute จะเป็นสีเหลือง แล้วถ้าเป็น increment ก็จะเป็นสีเขียว นะครับ ตัว tool นะครับ สามารถเขาให้จำ tool ได้จำ tool ได้สำหรับ milling ที่มีหลายๆ tool หลายๆหัวนะฮะ นะครับ เปลี่ยน tool ได้อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ milling ที่ถอด arbor ลงอย่างอย่างนี้ดีกว่า เรียกว่าอย่างนี้ดีกว่านะครับ หรือเครื่องคิดเลขนะ เครื่องคิดเลขจะกดเมื่อกี้ก็ได้นะฮะ จะกดเมื่อกี้ก็ได้หรือ เอ่อหรือจะกดตัวนี้ก็ได้ครับ ตัวนี้เข้าแล้วออกง่ายดีฮะ เข้าแล้วออก แต่ถ้าเกิดว่าเราเข้าตรงนี้ ตอนออกน่าจะต้องเลื่อน cursor ขึ้นมาแล้วกด back ตรงนี้ฮะ นะครับ อันนี้ อันนี้กดสองทีก็เข้าแล้วออกแล้ว นะครับ ก็ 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 สะดวกครับ สะดวกใช้ง่ายครับ แล้วก็โปรแกรมต่างๆ เดี๋ยวผม สามารถอธิบายได้เพิ่มเติมเข้าไป นะครับ สามารถอธิบายเพิ่มเติมเข้าไปได้ เอ่อ ตัว clear ยู ซี แอล เมื่อกี้ที่ค้างไว้ก็คือมากด clear เนี่ย เขาจะเคลียร์ในโปรแกรม ห้าร้อย ตัวเนี่ย เคลียร์ออกหมดเลย ล้างใหม่ นะครับ นะครับ เสร็จเรียบร้อยก็ขึ้น finish นะครับ เอ่อ ตัวนี้เซตศูนย์นะครับแต่ว่า x เขามีแกนอยู่ y มี มีค่าอยู่นะฮะ ผมลองกดมุม อ่า z มีค่าอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็ปุ่มนี้ก็ปุ่มเซตศูนย์นะครับ เซตศูนย์เซตศูนย์ส่วนปุ่มนี้ก็ปุ่มทำงานนะฮะปุ่มใส่ค่าเช่นบอกว่าสมมุติมีสมมุติผมมี มีค่าอยู่ที่สิบอยู่ก็จะเอา x นะครับมาใส่ค่าก็คือใส่สิบ หรือเอา x ไป ที่มีค่าสิบอยู่มาส่วนสองก็ได้ครับหรือจะกดส่วนสองแล้วก็มาที่ x ก็ได้ครับ ฮะได้ได้อยู่นะฮะ นะครับ ผมใส่ค่าสิบเข้าไปสมมุติกดส่วนสองเนี่ยเห็นไหมครับสถานะมันโชว์ว่าจะหารครึ่งอยู่หารครึ่งแกนไหนหารครึ่งแกน x ก็ อ่าหรือจะ y ใส่ไปที่ห้าสิบ enter นะฮะ z ใส่ไปที่ยี่สิบห้า enter นะฮะสมมุติว่าเราจะหารสองของแกน y สถานะโชว์อยู่ก็กด y มันก็มาหารสองนะหารสองแกน z อย่างเงี้ยฮะ นะครับหรือว่า ฮะ อ่า ใช้ได้ใช้ได้นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าบวกค่าได้ไหมนะฮะ อ่า อืมบวกค่าไม่ได้ก็ป้อนค่าได้อย่างเดียวสมมุติว่าต้องการเอาบวกสามก็บวกเข้าไปเลย หรือว่าอย่างนี้ฮะ ที่เครื่องคิดเลข ที่เครื่องคิดเลขเนี่ย เอ่อเห็นไหมฮะเมื่อเรากดเข้ามาเนี่ยตัวเลขตัวเลขเนี้ยห้า สามสิบสองเนี่ยก็จะเข้ามาด้วย นะครับ นะครับแล้วเวลาแกนขยับตัวนี้ก็จะขยับด้วยครับแต่ว่าเครื่องคิดเลขก็ยังทำงานตรงนี้อยู่ยกตัวอย่างนะครับผมเอาสิบนะครับลบห้านะฮะลบห้าลบจะอยู่ตรงนี้ ลบด้วยห้านะครับ อ่าเอากดต้องกดเท่ากับนะฮะต้องกดเท่ากับก็คือตรงนี้ นะครับ อ่าเป็นห้าสิบนะครับ อ่าลบ ลบสองนะครับ enter อ๋อกด enter ก็เท่ากับเท่ากับอยู่ดีนะฮะ เอ่อข้อดีของมันอย่างนี้ก็คือเราสามารถเอาแกนตัวนี้มาลบเลยก็ได้เช่นสมมุติเราต้องการว่าเอ๊ะแล้วถ้าจะลบลงไปสองมิลมันต้องเหลือเท่าไหร่ใช่ไหมฮะเราก็ต้องมาก่อนก็ต้องมาจดมาเขียนมาใช้เครื่องคิดเลข ตอนนี้ก็คือทำการโยนค่าเข้าไปนะ โยนค่าเข้าไปก็เขาบอกอยู่ว่า ให้เอา position ก็คือตำแหน่งตรงนี้โยนเข้าไปที่ calculator ให้กดธรรมดากดปุ่มธรรมดาก็สมมุติว่าผมจะเอา z มาผมก็กด z ดึงเข้ามาเลย เห็นไหมฮะ ตัวค่า z เข้ามาแล้วหลังจากนั้นผมก็ทำการลบ นะฮะหรือบวกค่าของผมเข้าไปก็คือสมมุติผมต้องการลบสอง นะครับ เหลือสิบทีนี้สิบแล้วผมจะเอามาป้อนค่าเพื่อจะทำงานต่อเลยผมก็กด z ลงมาเลย เห็นไหมฮะค่าตัวนี้ที่คำนวณเรียบร้อยก็ลงมาแล้ว นะครับเวลาออกจากเครื่องคิดเลขเห็นไหมฮะค่ามันก็ลงมาแล้ว นะครับอันนี้ก็ ทำงานง่ายอย่างเช่นว่าแกนแกนพวกนี้เขาต้องการลบข้างอย่างนี้ฮะลบทูลใช่ไหมครับ บางทีต้องกดเครื่องคิดเลขด้านนอกแล้วก็มากดใส่ใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องก็กดเข้าเครื่องคิดเลขเลย นะครับเ เเราต้องการลบ ลบข้างซ้ายลบข้างซ้ายใช่ไหมครับสมมุติว่าเราต้องการเอาเอาแกน x มาเนี่ย เราต้องการกดเข้ามาเลยนะครับโดยการ กดปุ่มเดียวเนี่ยเพื่อโยนค่าเข้ามา แล้วก็ลบ tool ออกไปเช่น tool มันสาม tool มันต้องลดค่าชดเชยไป ศูนย์จุดสาม แล้วกัน เราก็กดกดเอ่อเอ่อ ลบลบนะครับ ลบนะ จุดสาม จุดสาม ศูนย์จุดสามนะครับ อ่า นะครับ เอ่อเดี๋ยวขอดึงเข้ามาใหม่นะฮะอ่าเอาห้าอ๋อต้องดึงเข้ามาก่อน นะครับแล้วก็ลบด้วย นะฮะ ศูนย์จุดสาม นะครับ อ่าตัวนี้เมื่อลบเสร็จแล้วต้องการออกไปทำงานเลยเราก็กดนี้มันก็ค่ามันก็โยนเข้ามาแล้ว นะครับเมื่อออกมา เรียบร้อยแล้วครับเห็นไหมฮะ ก็ก็สะดวกแต่ถ้าว่าบางคนจะใช้วิธีเก่าเลยอันตัวนี้ก็จะช่วยได้ นะฮะวิธีเก่าเคยชินกับตัวนี้ก็จะทำให้ มาลองปรับประยุกต์ใช้ลองดูนะครับ ตัว เอ่อตัวนี้ก็คือ absolute กับ increment นะเราก็จะกดตรงนี้ได้ตรงนี้เขามีปุ่มช่วยเข้ามาตรงนี้ก็ absolute increment absolute กับ increment ตัวนี้เป็น ค่ามิลค่านิ้วนะครับเขาจะบอกอยู่ตรงนี้เป็นมิลลิเมตรอยู่ นะครับพอเรากดตรงนี้ปั๊บก็จะเป็นเอ่อ เอ่อนิ้ว เป็นนิ้วนะฮะ อ่าเป็นค่านิ้วนะครับก็มีทศนิยม สี่ตำแหน่งสี่ตำแหน่ง นะครับ เ เดี๋ยวโอกาสต่อไปผมจะมาทำตัวการใช้งานโปรแกรมนะครับกัด R กัดแถว แล้วก็แบ่งรูนะครับ เนี่ยโปรแกรมพวกนี้ ต้องไปอยู่ที่เครื่องนะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ อันอันนี้ก็ต้องขออนุญาตก่อนแค่นี้ก่อนนะครับ ยังไงก็ฝาก กดติดตาม นะครับถ้าเกิดคลิปนี้มีประโยชน์กดติดตามกดกระดิ่งหน่อยฮะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราได้ทำคลิปดีๆต่อนะครับแล้วก็ฝาก ทาง ตัว Product ของ หนึ่งพัน เอ็ม ซี นะฮะไปที่ร้านของเรา ในช่องทางออนไลน์ต่างๆนะครับ ฝากด้วยนะครับขอบคุณมากครับ